ก่อนจะไปน้องกุ้งเราก็ต้องแวะเติมพลังกันก่อน
อ่าใช่ค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช
วัน่นี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่
ใช่ไหมอ่า
คือร้านนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะน้องกุ้ง เพราะว่าพี่อะมาไหว้พระวัดนี้ทีไรมาวัดมาไหว้หลวงพ่อมุ้ยทีไรต้องกินก๋วยเตี๋ยวใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาอร่อยมากจริงดูสิอันนี้คือชามหนึ่งนะ
ต้องแวะใช่ไหมอ่า
คือแบบ
อร่อยจริง
อร่อยจริง อันนี้คือชามหนึ่งนะที่แบบอร่อยจริงเพราะมาทีหนึ่งอะชามหนึ่งเอาไม่อยู่สองชามไม่อยู่นะ
ใช่ใช่
คือแบบเบิ้ลแบบ เยอะมาก เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ
ใช่ อ่า
แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันวัดหลวงพ่อมุ้ยนะคะ
ร่วมติดสมทบ
สวัสดีค่
สวัสดี
ทุนสร้างงาน
ะพบกับอ้อมและน้องกุ้ง
จำหมายว่าคุณหลวง
แล้วก็น้องกุ้งนะ
อีกแล้วนะคะ
พ่อมุ้ยสาธ
คะ
วันนี้นะคะเรามาไหว้พระกันค่ะ อยู่ที่วัดดอนไร่นะคะ
ุ
วัดของหลวงพ่อมุ้ยนะคะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ได้ยินว่าวัดหลวงพ่อมุ้ยนะคะคือแบบใครที่มาขอหวยอ่ะส่วนใหญ่จะถูกกันใช่ไหม
ใช่ เพราะหนึ่งในนั้นก็คือพี่ที่มาขอแล้วก็เคยถูกด้วยนะคะ
อ่า อ่าใช่ไหมอ่า
แล้วพรุ่งนี้หวยจะ
เดี๋ยวเวลาท่านมาก็
หวยออกอ่า
ออกนะคะเราก็ต้องซะหน่อย
เลี้ยวขวานี้ส่งน้ำให้
อ่าใช่ค่ะ
นะ
หลวงพ่อมุ้ย
งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเนาะ
ได้เย็นกายเย็นใจกัน
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันค่ะ
สักหน่อยนะจ๊ะ
ขอพรนะคะ แล้วก็จะขอหวยหรือจะขอโชคขอลาภอะไรก็ขอได้เลยนะน้องกุ้ง เพราะว่าพี่อะมาตรงเนี้ยคือมาบ่อย
อืมหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย
แต่น้องกุ้งเพิ่งมานะ
อ่าค่ะ
เออลองขอดูเพราะว่าใครขอก็ได้อะ เอาละนะ พี่จะขอหวยพรุ่งนี้หวยออก
พร้อมกันเลยนะ
หนึ่งห้านะคะอ้อมได้หนึ่งห้านะคะ
ได้ห้าค่ะ
อ่ะ
อ่ะนั่นไง
หนึ่งห้านะคะ ถ้าพรุ่งนี้หวยออกหนึ่งห้านะคะ เพื่อนๆก็มากราบไหว้ขอพรในงวดหน้าได้
อ่าถ้าถูกนะถ้าถูกนะคะ
ถ้าถูกถ้าถูกลูกจะมากราบไหว้อีก เนี่ยน้องกุ้งอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนโลงศพเขาเรียกอะไรอะ
เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
เออ ของร่างของหลวงพ่อมุ้ยนะก็คือไม่ไม่เน่าไม่เปื่อย
อืม
นานมากแล้วคือนานมากแล้วเพราะว่าพี่มาวัดเนี้ยตั้งแต่เด็กๆอะเพราะพ่อพี่อะเป็นคนคนที่นี่ใช่ใช่
กัน
คือหลวงพ่อเขาก็จะดังมากเซียนพระก็คือเล่นกันเยอะมาก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูแบบบริเวณรอบๆนะคะว่าแบบมีอะไรบ้างนะ
ใช่นะคะ เราไหว้พระกันเสร็จแล้วขอพรกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่สำคัญขอหวยเรียบร้อยแล้วด้วยเนาะ
อ่าค่ะ
ก็มาส่งน้ำพอดีเรามาพอพอดีเราตรงกับเทศกาลสงกรานต์พอดีนะคะ
ตรงเทศกาลอ่านะคะ
เราก็ตะเวนขอพรกันนะคะแล้วก็ส่งน้ำพระนะคะส่งน้ำหลวงพ่อมุ้ยด้วยนะคะขอพรปีใหม่
จะได้แบบร่มเย็นเป็นสุขนะคะ
ใช่ขอ ขอให้เฮงเฮงปังปัง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยเดินเดินทางเที่ยวก็แคล้วคลาดตามเขาเลย
อ่าอ่าใช่ค่ะ อ่านะคะหลังจากที่เราไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะคะเราก็มาต่อด้วยตลาดสามชุกนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้เนาะอยู่ใกล้วัด
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็อำเภอสามชุกนะแต่แค่ว่าอยู่ตำบลหนองสะเดาแต่อันนี้ก็จะเป็นตำบลสามชุก
อ่า อ่าค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะแวะหาของกินนะคะแล้วก็เผื่อของฝากเนาะฝากเจ๊ฝากพี่อาชีอะไรอย่างงี้นะคะอ่า
ใช่ ใช่ หาอะไรกลับไปกินบ้าน
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะไปค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันค่ะ
อ่าวันนี้เราก็ช็อปกันเสร็จแล้วนะคะน้องกุ้งคือของกินเยอะมาก
โอ้โห หิ้วมานะคะ มีแต่แบบว่าของแซ่บๆ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ
นี่นะพี่ได้นะแหนมของของเออแช่อิ่มแล้วก็ของแครงกรอบนะคะ
แช่อิ่มอ่า อ่า ส่วนนี้นะคะก็เป็นขนมไทยนะคะ ขนมไทยล้วนๆเลยนะคะ ชอบกินขนมของหวานนะคะ
สายหวานสายหวาน
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ ตลาดร้อยปีอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็มากราบไหว้พระขอพรขอหวยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยการช้อปปิ้งที่ตลาดนี้นะคะใครอยากจะมาเนาะก็มาได้เลยนะคะ มาได้ตลอดนะคะ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราได้กินทั้งก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆด้วยเนาะอร่อยอร่อย่นะจัดไปแบบกันเต็มๆเลยนะคะวันนี้ก็คุ้มแล้วนะคะคือวันนี้วันหยุดของเรานะคะเราจะเหงาได้ไงเนาะเราก็ต้องมาเที่ยวนิดนึ
อ่ะ อ่ะใช อ่าใช่ค่ะ <laughs> วิถีคนจะผอมนะคะ
ง อ่า วิธีคนจะผอมนะคะแต่ยังไม่ผอมค่ะอ้วนอยู่นะคะก็ฝากติดตามด้วยเนาะสำหรับเอ่อช่อง YouTube ของเรานะคะเอ่อซ้ออ้อมนะคะคนธรรมดาแต่มีทุกอย่างค่ะ
ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กิ้งกิ้ง
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะ วันนี้เราก็ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย